กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมนะครับโชว์คนเดิมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Pool Party Panic นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไปเจอ เป็นเกมที่เหมือนถูกปล่อยทิ้งร้างไว้แบบ 3-4 ปีแล้วอะจริง อ๋อ อ่าฮะ get to open list use อ่าฮะ ใช้เมาส์ในการเคลื่อนไหวเนาะ มีนกหวีดใช้ผ้าได้ ใช้นกหวีดในการคลิกชัวโอเคโอเคใช้นกหวีดคลิกที่ตัวนะครับเพื่อเรียกนกหวีดเรียกมาหาเราเนาะ โอเค อันนี้คือแถบความร้อนอันนี้คือแถบความสนุก อันนี้ก็จะมีนี้ด้วย เราสามารถทุบได้ครับผม ลงน้ำลงน้ำไป เราสามารถกางร่มได้นะครับผม เราสามารถ บีบครีมกันแดดให้เขาด้วย ลงน้ำไปลงน้ำไปนั่นแหละ ลงน้ำไป ลงน้ำไป เฮ้ย ควบคุมยากใช้ย่อยนะ เอาจริง เอ้าโอ้โหเชี่ยมึงไหม้อย่างงี้เหรอ ลงน้ำ ไหม้ละมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย แรงผ่านอยู่ กลางร่ม กลางร่มรอเลย มาได้ ใครที่ร้อนก็ลงน้ำไป ร้อนก็ลงน้ำ ใช่ร้อนก็ลงน้ำนะจ๊ะ แต่มันก็ถามว่าควบคุมยากไหมยาก ครีมกันแดดครับผม รับบทเป็นสตาฟ เอ้า ไอ้เหี้ยควบคุมยากนะเนี่ย สวย ลงน้ำไป กลางร่มมาครับผม ไป มีใครไหม้แล้วบ้างเนี่ย อ้าว ไม่ได้เหรอ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ บอกเลย ไอ้ปืนฉีดน้ำ ใช้ยังไงเนี่ย กดคลิกซ้าย เอ้ย คลิกขวา วางก็กดคลิกซ้าย มันเติมน้ำยังไงวะ ร้อนก็ลงน้ำ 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 ไล่เปิดลมให้หมดครับผม จริงๆผมว่าถ้ามันแบบควบคุมได้แบบ เมาส์แบบ W F อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะดี เฮ้ย เดี๋ยว บั๊ก ไอ้เหี้ย ชิบหายละ บั๊ก ไอ้เหี้ย บั๊ก ก็อย่างว่าแหละครับ เกมมัน 4-5 ปีแล้วเนาะ โห ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาข้างบนทำเหี้ยอะไร ไอ้เชี่ย แม่ง ตายต่อหน้าต่อตากูเลย คนทำเหี้ยอะไร เอาไอ้เหี้ย การใช้งานเรายอดแย่เลยว่ะ คือพวกมึงลงน้ำเองไม่เป็นกันเหรอวะ กูอยากรู้ ได้อยู่แหละ โอ้โห ผ่านอยู่ บอกเลย แต่วันนี้ผมว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ